อัน อันเก่า อั่น อันที่ อั่น อั่น มาดามมาดันให้ตลอดตลอด อันนั้นก็ตั้งเข้าป่าเข้าไปปีที่สี่พู้นเดะ จั่งค่อยผ่าน <laughs> ปีที่สี่ <laughs> จั่งค่อยผ่าน ผ่านมาได้สองปีนี่ล่ะ <laughs> สั่วสิผ่านนะ กินเวลาเป็น เข้าหาปีที่สี่พู้นน่ะพี่น้อง สี่ปีห้าปีหกปีนี่ล่ะ สั่วสิผ่านเบิ่งแหน่ แต่ละอันก็ดาย บ่แม่นผ่านน้อยน้อยเดะ คันบ่มีคนมาดันให้บ่ผ่านแท้แท้ ขอบคุณหลายหลายเด้อมาดาม ขอบคุณมา มายั้งให้ เป็นตัวยั้งให้มีอยู่ นอกนั้นก็มาธรรมดานะ นอก มายั้งให้อยู่บ่กี่คนดอก มาประจำเลย มาตั้งแต่เปิดก็มาปั๊บ เปิดก็มาปั๊บ <laughs> เออ ข้อยว่าสิถามเจ้าอยู่คุณชายไปจั่งใด ข้อยไปเบิ่งคือจั่งมิดจี่หลีแท้ ได้ข่าวได้คราวเลาไปคอมเมนต์เจ้าบ่ ข้อยล่ะคิดฮอดเลาอยู่ จักว่าเลาไปจั่งใด ข้อยก็ส่งผ้าห่มเทิงผ้าขนหนูพู้นเดะไปให้เลา บ่แม่นธรรมดาเดะ เออ คุณชายมิดเลยแหม ก็ยังว่าข้อยว่าสิถามเจ้าอยู่ ของข้อยไปเบิ่งบัดใดก็ อือ อั่น มิดจี่หลี คนติดตามเลาก็ตั้งบักหลาย เลาคือมิดคักแท้ซั้นดอก คิดฮอดอยู่เด้อคุณชาย คันเจ้ามาเข้ามาฟังก็ดาย เจ้าไปจั่งใดน้อ อืม อืม โอ้ บ่เห็นคือกันติ เออ ข้อยไปหา อั่น อั่น พี่แพมเลาก็ว่า เลาก็ถามข้อยคือกันน่ะ เลาว่าจั่งซี้ป้าเดือนว่าซั้นว่าเจ้า อั่น เห็นคุณชายบ่ บอกเลาแหน่เด้อ คันเจ้าเห็นเจ้าคือเคยมี อั่น อั่น เฟซบุ๊กนำเลาอยู่พะนะ เออ ข้อยมีอยู่ดอก แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีนำกันแล้วหั้น จักไปทางใดเพิ่นละนั่นเบิด เลยบ่ได้คุยกัน แต่ก่อนได้คุยกันอยู่ เดี๋ยวนี้บ่ได้คุยกันแล้ว โดนแล้ว จักบ่เห็นฮอดเฟซบุ๊กหั้นดอก บ่เห็นฮอดอิหยังมิดจี่หลีเลย เข้าไปเบิ่งก็เห็นแต่รอยเก่าซั้นดอก บอกเลาแหน่เด้อว่าคิดฮอดเลาพะนะ เออ ข้อยก็คิดฮอดคือกันน่ะ แต่ว่าจักสิไปบอกจั่งใดก็บอกตามลมไปจั่งซี้ล่ะ <laughs> เนาะมาดาม <laughs> บอกตามลมไป <laughs> จักว่าเลาไปจั่งใด <laughs> มิดจี่หลีเลย <laughs> อืม อั่น เลา อั่น นั่นข้อยว่าซั้นจนพอแรงแหม เลาส่งกาแฟกาเฟอมาให้ข้อยกินนำ โอ้ บ่แม่นกาแฟเขาเอิ้นอิหยังล่ะ โสมแหม โสม เออ เลาส่งโสมมาให้ข้อยกับธนากร เลาเอามาจากประเทศพู้นน่ะ ประเทศเกาหลีพู้นน่ะ ข้อยก็เลยส่งผ้าห่มไปให้เลาส่ง อั่น ผ้าขนหนูไปให้เลา มื้อนั้นข้อยก็ไป อั่น โยนเงินให้เลาอยู่เดะ มื้อนั้นก็ไป อั่น มื้อนั้นก็ ธนากรก็ให้ข้อยโยนไปให้ตั้งร้อยหนึ่งแล้วก็โยน โยนไปอีก บัดนี้บ่เห็นฮอด อั่น ปล่องโยนแหมบัดนี้แหม บ่เห็นฮอดปล่องโยนบ่เห็นฮอดอิหยังอะ บ่เห็นฮอด อั่น มาเฮ็ดคลิปเฮ็ดเคิบอีกเลยมิดจี่หลีเลยจั่งว่า จักได้บ่ได้หยังวะ โยนไปแล้วสงสัยไปถิ้มลงสางเบิด <laughs> หนีไปถิ้มลงสาง <laughs> มาชมให้กำลังใจค่ะ บ่เห็นเลย จักไปจั่งใดมิดจี่หลีเลย อืม มิดจี่หลีเลยบ่เห็นข้อยไปเบิ่งคลิปก็มีแต่รอยเก่าไปเบิ่งคลิปก็มีแต่รอยเก่า แต่ก่อนนี้ข้อยไปเบิ่งเบิดซุคลิป เฮ็ดจักคลิปลงข้อยก็ไปเบิ่งเบิด หลังหลังบ่เห็นหลายข้อยก็ไปเบิ่งแหน่บ่ไปเบิ่งแหน่ เบิ่งแต่รอยเก่าเลา แต่ว่าเลาไปจั่งใดมิดจี่หลีเลยจั่งว่า ฮอดแต่บ่เห็นฮอดรอย รึแม่น ยากหลายเลยบ่มาเฮ็ดซะได้บ่ บ่มีเวลาว่างเนาะ อีกจัก อั่น หนึ่งนาทีก็ลงดอกเด้อ ลงไลฟ์ดอกเด้อพี่น้องเอ้ย หนึ่งนาทีก็ลงไลฟ์แล้ว ลงไลฟ์สิได้ขึ้น อั่น บ้านเรียวไว้บัดนี้ เรียวบ่ทันได้ขึ้นอยู่ ลงไลฟ์จักหน่อยมันจั่งค่อยสิไปเฮ็ดคลิปจักหน่อย มื้อนี้บ่ทันได้เฮ็ดคลิปจักหน่อยเลยนี่ สองอันนั้นน่ะสิออกไปหาถ่ายคลิปลงจักหน่อยบ่ทันได้